อยากดูลีลาคนอื่นก่อนเอาเป็นว่าใครมาสมัครครบหมดเราจับฉลาก เออสมมติมาสิบคนเราม้วนกระดาษเขียนฉลากหนึ่งสองสามหยิบเจอของใครคนนั้นมาเลยเอออย่างนี้แหละครับ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อ้าวเอาแบบนี้เนอะกรรมการ นี่ อ่าพี่น้องที่จะแกว่งแอกมาสมัครได้แล้วท่านไม่ต้องกลัวว่าท่าน
อาจารย์อาจารย์ครับหมายเลขสิบสี่
หมายเลขสิบสี่
พร้อมแล้ว
หมายเลขสิบสี่ ช่างโก้อีก
อ้าวช่างโก้นี่
แก้ตัวเหรอคะ
ช่างโก้ครับพี่น้องครับ อยากขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับพร้อมแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห สง่างามมากไม่ธรรมดา เห็นไหมครับ นี่คือว่าวของช่างโก้จะขึ้นได้นี่ต้องมีเสก ขา
หางครับหาง
อ้าวนี่นี่นี่อย่านะครับมีตัวที่ไม่อยากให้ช่างโก้เหนือกว่าเขาครับ แอบมาจับหางเอาไว้ดึงหางไว้ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ ว่าวจุฬาแอบจับหางเขาไว้ด้วย
ช่างโก้ รีบสู่พ้นนะครับไปปีนขึ้นไปนะครับระวังระวังระวัง
หลังเวทีหลังเวที
เราจะหักนะครับเวทีจะหักครับขึ้นข้างหน้าไปขึ้นตรงไหนขึ้นข้างหน้าเอาคือหาบันไดขึ้นไม่มีเอาขึ้นได้ครับได้เหมือนกัน
โน่นโน่นโน่น
ระวังจะถูกลำโพงเขาโงยลงมานะครับเตรียมให้เวลานะครับครับระวังจะติดหางว่าวไปด้วยนะครับเร็วดึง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 ยังไม่ลงดึงยังไม่ได้นะครับดึงไม่ได้กำลังเห็นมือแล้วครับโผล่มือมาแล้วครับไปแล้วครับโอเ
อ้าว
อ้าว
ค
สายไฟโอ้
เสียงปรบมือให้กำลังใจครับโอ้โห
เอาตัวรอดไปได้
พี่น้องปรบมือให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับ
นี่ขนาดนุ่งจงกระเบนนะ
เออ
ยังปีนขึ้นไปกดหางได้
โอ้ยังอุตส่าห์ปีนไปได้เลยนะครับแหม นี่สุดยอดเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
ช่างโก้ช่างโก้
เอาแล้วทำไมปีนแล้วไม่เห็นลงมาล่ะ
ลงไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้นเลยครับติดแทนหางว่าวไปเลย
โอ้สุดยอดจริง
นี่เห็นไหมแล้วว่าวแล้วติดลมงามด้วยนะ
เออ
เออนั่นเห็นไหม
นี่ขนาด
นิ่งเลยนี่เห็นไหมนิ่งนิ่งสวยงามมาก
อาจารย์ครับหมายเลขสามสิบสาม
สามสิบสามครับต่อไป
พร้อมทำการบิน
ทีมงานเนี่ย
ทีมงานสิงเงะ ครับมีสามทีมทั้งหมดครับ อย่าลืมเด้อทีมงานสิงเงะเดี๋ยวเรารวมตัวถ่ายรูปร่วมกันเอาขึ้นไปแล้วนะครับทีมงานสิงเงะชุดที่เท่าไหร่นี่
สามสิบสาม
ชุดสามสิบสามครับเอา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 หัวจะโงยหัวจะโงยอย่าเพิ่งลงยอนิดหนึ่งก็จะลง เออนั่น ครับขึ้นสง่างามเหมือนกันนะครับตอนนี้ลมลมเบื้องต่ำจะดีถ้าสูงไปหน่อยนี่ลมไม่พอครับเขาเลยไม่ขึ้นสูง ว่าวนี่จะสังเกตถ้าลมวนสูงว่าวก็จะติดลมวนอยู่สูงมากเลยนู่นมีอีกตัวหนึ่งลมด้านนั้นสูงมากเลยเห็นไหมเห็นว่าวลิบๆอยู่ตรงนั้นเองครับ ว่าวที่ขึ้นนิ่ง นิ่งเฉยๆนี่ก็คะแนนไม่ดีนะครับท่านครับนี่ผมถามกรรมการมา ว่าวขึ้นไปแล้วต้องมีสายซ้ายขวานิดหน่อยครับพองามเพื่อให้หางนี่ได้สะบัดไปมานะครับนั่นต้องมีการสายตัวนิดหน่อยครับสายซ้ายสายขวาพอให้ดูงามๆไม่ใช่เป็นนิ่งนิ่งเฉยๆก็เหมือนเหมือนกับตัวอะไรที่มันไปแห้งตายอยู่บนฟ้าครับกรรมการว่าอย่างนั้นนะครับ หมดหรือยังครับ ว่าวยักษ์